รายการ Friday Special สนับสนุนโดย บริษัทไทยเลนาคา 1978 จำกัดโทร 02 737 8888 บริษัท Star f l a g จำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร 02 248 6699 บริษัทไหนบ้างที่เอเชียพลัสเนี่ยได้นำเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์บ้างครับ
ยกตัวอย่างของเมเจอร์เจมาร์ทอย่างอิจิตังที่
มีหลักเกณฑ์ยังไงในการมองในการเลือกในการที่จะสนับสนุนให้บริษัทเนี่ยเดินหน้าเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ครับ
อันดับแรกแน่นอนว่าผลประกอบการต้องดี มีแผนธุรกิจที่เหมาะสม
ครับ
นะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆมองข้ามไม่ได้เลย
ครับ
ก็คือ
และนี่คือเติ้งลี่จินในเวอร์ชั่นของพี่เล็กสิขรวิทย์ครับ
โอเค
เชิญรับฟังได้ณบัดนี้ครับ
小城故事。
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Friday Special รายการคุยสบายๆ
ครับ
สไตล์2ลุม1นะครับ
ครับ
พี่ขุมครับ คุณสุขุมธรรมณีวงศ์และผมยุทธนากระบูลแสงนะครับ
ครับ
ทุกค่ำคืนวันศุกร์นะครับ 3 ทุ่มครึ่งทาง Money Channel แห่งนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมครับในการบันทึกเทปรายการ Friday Special เราได้บันทึกเทปกันทุกวันศุกร์ที่ไหนครับพี่ขุม
Star Flag ครับตัวแทนจำหน่าย Mercedes-Benz นะครับเป็นสาขาสัญลักษณ์ของ
ครับ
Mercedes-Benz ประเทศไทยครับ
ต้องบอกว่าเป็นโชว์รูมที่มีความคลาสสิกมีความหรูหรามากๆ จนครั้งแรกๆที่ผมเดินเข้ามา
ครับ
นึกว่าเดินเข้าล็อบบี้ของโรงแรม 5ดาวนะครับ
ครับครับ
มาถึงวันนี้ครับคุณผู้ชมครับพี่ขุมครับ
ครับ
เราจะไปตามดูครับผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดันสินค้าดีๆ เข้ามาเป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ทำหน้าที่ในการหาหุ้นดีๆ
ครับ ครับ ครับ
มาให้กับผู้ลงทุนได้เลือกลงทุนนั่นเองนะครับ
ครับ
แขกรับเชิญคนพิเศษของรายการ Friday Special ในค่ำคืนวันนี้เป็นวานิชธนากรจากบริษัทวานิชธนกิจนะครับหรือว่ากันว่าเป็นเบอร์ต้นๆของวงการ
ครับ ครับ
ที่นำหุ้นเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ครับ
ทำไมเป็นตอนที่มีชื่อว่าคนใหญ่ชื่อเล็กครับ
ก็จริงๆผมเชื่อว่าเขาทำธุรกิจที่ให้คำปรึกษากับการที่จะเอาบริษัท
ครับ
คนที่สนใจนะครับหรือบริษัทที่สนใจจะเข้ามาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ใหญ่ขนาดเป็นหลายพันล้านจนถึงหลายหมื่นล้าน
ครับ
เราเรียกว่าคนใหญ่ แต่พี่เขาชื่อพี่เล็ก
อ๋อ
เราก็เรียกว่าคนใหญ่ชื่อเล็ก
เขาคือคนที่รับผิดชอบภารกิจอันยิ่งใหญ่
ครับ
ของผู้ชายคนที่ชื่อเล็กนะครับแน่นอนครับนั่นคือคุณเล็กสิขรวิทย์นะครับ
ครับครับ ครับ
จากทางเอเชียพลัสนะครับ
ครับ
และช่วงนี้ครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราพร้อมแล้วไปพบกับคุณเล็กสิขรวิทย์พร้อมๆกันเลยในช่วงนี้ครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณเล็กครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เล็กครับเราขออนุญาตเรียกพี่เล็ก
นะครับ เรียกพี่เล็กเลยนะ
ครับครับ
ครับ
ครับตกลงพี่เล็กของเรานี่เป็นคนใหญ่ต้องบอกว่าเป็นคนใหญ่ชื่อเล็กใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เป็นคนใหญ่ชื่อเล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
นะฮะก่อนจะมา
เราให้ชื่อตอนว่าคนใหญ่ชื่อเล็ก
โอ้
คนใหญ่ชื่อเล็กนะ
เล็กจริงๆ
ครับ คุณผู้ชมครับเวลาได้ยินชื่อเอเชียพลัสเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นกลุ่มธุรกิจนะครับ
ครับ
มีทั้งบริการที่เป็นบริษัทหลักทรัพย์บริการในฐานะที่เป็นบลจ.แล้วก็เป็นที่ปรึกษาต่างๆให้กับบริษัทด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ครับครับ
อย่างพี่เล็กของเราเนี่ยเป็นกรรมการผู้อำนวยการของบริษัทที่ปรึกษาเอเชียพลัส
ครับ ครับ
ใช่ครับ
หนึ่งในเครือของทางเอเชียพลัสนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่ขุมครับคุณผู้ชมครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
เราจะเน้นหนักไปเรื่องหน้าที่อันสำคัญอย่างยิ่งนะครับของทางเอเชียพลัสในการนำบริษัทเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หรือเปรียบเสมือนการนำสินค้าที่ดีเข้ามาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เพื่อเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับบรรดาผู้ลงทุนนั่นเองนะครับ
ครับ
พี่ขุมครับ
ครับ
พอจำได้บ้างไหมครับอย่างบริษัทใหญ่ๆที่ปัจจุบันเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นโออิชิ
ครับ
หรือว่าจะเป็นเมเจอร์อย่างเงี้ย
ครับ
หรือแม้แต่รายล่าสุดก็คืออิชิตัน
ครับ
ฝีมือทั้งนั้นนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ฝีมือทั้งนั้นนะครับ
จริงจริงจริง
ตกลงพอจะไล่เรียงได้บ้างไหมครับว่าบริษัทไหนบ้างที่เอเชียพลัสเนี่ยได้นำเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์บ้างครับ
เจมาร์ทรู้จักใช่ไหมครับ
อ๋อโทรศัพท์ครับ
เจมาร์ท
ถ้าเจมาร์ทขายโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็น
โทรศัพท์มือถือครับ
ครับ
ธุรกิจที่เรานำเข้าไปเมื่อ5ปีก่อนนะครับภายใน5ปีตอนเราเข้าไป
ของคุณอดิศักดิ์สุขุมวิทยา
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ
ครับ
มูลค่ากิจการวันที่เข้าไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ600ล้านบาทวันนี้ 6,000 นะครับ
โอ้ 10
อืม
เพราะนั่นก็ 10เท่าขยายตัว
เท่า เท่า
ทีนี้อีกตัวหนึ่งอย่างเช่นยกตัวอย่างของเมเจอร์
ครับ
เนี่ยตอนเข้าไปประมาณ 3,000 กว่าล้าน
ครับ
นะฮะวันนี้ 16,000 นะฮะ
โอ้โห5 เท่า
ซึ่งก็ 5-6 เท่าผมอยู่ในวงการนี้10กว่าปีนะครับตั้งแต่หลังวิกฤตการ
ครับ
ครับ
เงินปี 40 มาเนี่ย
ตั้งแต่หลังต้มยำ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำ
กุ้ง
ครับ
กุ้งครับ
หลังต้มยำกุ้ง
เพราะฉะนั้นผมก็ทำงานร่วมกับดร.ก้องเกียรติมาโดยที่เราสองคนก็ช่วยกันนำบริษัทเข้าตลาดผมว่าเกิน 30 นะครับเกิน 30 นะฮะเกิน
เกิน 30 กว่าบริษัท
30 เพราะฉะนั้นไอ้ชื่อที่ผมเอ่ยถึงอาจจะเป็นชื่อที่ใกล้ตัว
นะ
ครับ
เราจะฟังก็อาจจะพอรู้จักหรือว่าอย่างโออิชิอย่างอิจิตังที่เพิ่งเข้าอย่างเงี้
ครับ ตระกูลชา
ไอ
ยนะครับ
เขียวคุยซะหน่อย
อยากได้ยินครับท่านผู้ชมก็อยากได้ยิน
ครับครับ
ครับ
พี่เล็กลองบอกเราที
อิชิตันเนี่ยคือเป็นธุรกิจที่ตั้งแต่วันแรกที่จดตั้งบริษัทนะครับก็จริงๆคุณตันเนี่ยมีเป้าหมายที่จะนำบริษัทเข้าตลาดภายใน5ปี
ครับ อืม
ทีเรานั่งคุยตั้งแต่วันนั้นเลยวันนั้นคุณตันเรียกผมไปทานข้าวก็บอก คุณเล็กครับ คุณอายุเท่าไหร่ ถามทำไม
คุณตันถามพี่เล็กว่าอายุเท่าไหร่
ใช่ ก็ถามว่าเอ๊ะถามทำไม
เท่าไหร่
งง
ว่าคุณอารีทายเมื่อไหร่ก็เอ้าบริษัทผมเกษียณ60ครับ
อ่า
พอเขานับดูโอ้60เหรออย่างนี้เขาต้องรีบเอาเข้าบริษัทก่อนผมเกษียณ
อ๋อ
ก็เลยเร่งจาก 5 ปีเป็น3
อ๋อ
ปี
อ๋อ
พี่เล็กครับอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เจ้าของบริษัทเนี่ยเขาตัดสินใจนำบริษัทของเขาเดินหน้าเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นอกจากที่พี่ยุเนี่ยนอกจากแรงยุของพี่เนี่ย
เอ๊ะ
เหตุผลมัน
ครับ
ไป
จะมาจากอะไรครับ
ไปพูดว่าแรงยุฟังแล้วดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ ครับ ผมว่าส่วนหนึ่งแน่นอนในการเอาบริษัทเข้าตลาดก็คือทำให้เป็นสถาบันนะฮะ
ครับ
ครับ
แทนที่จะอยู่เป็นส่วนตัวมันก็จะแน่นอนคิดเองทำเองได้
ครับ
ครับ
ไม่แปลกบริษัทที่อยู่ในนอกตลาดแล้วก็เจริญเติบโตเยอะแยะไป
ครับ
หมายถึงเปลี่ยนสภาพจากธุรกิจครอบครัวมาเป็นมหาชน
ครับ
ใช่ครับใช่ครับให้เป็นจะใช้ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า professional
ครับ
ครับ
นะฮะผมไม่ได้หมายถึง
เป็นมืออาชีพ
มืออาชีพแต่ผมไม่หมายถึงว่าในการเป็นเอกชนไม่เป็นมืออาชีพเป็นเหมือนกัน
ครับ
ครับ
แต่ว่าคนละแบบเราจะมีความกระตือรือร้นมากขึ้นมีคนควบคุมแต่ในการควบคุมนั้นเพื่อประโยชน์ของเรา
ครับ ครับ
หลายๆคนคิดว่าการควบคุมคือสิ่งที่น่ารำคาญในความเป็นจริงมันเป็นประโยชน์กับเรา
ครับ
ครับ
เมื่อมีโอกาสได้เดินไปตรงนั้นเราจะเห็นว่า auditor ที่เข้มงวดนักบัญชีที่เข้มงวดทุกอย่างเป็นประโยชน์กับเราทั้งสิ้น
ครับ
นะฮะมันจะคนสมัยใหม่ต้องคิดอย่างนี้
ครับ
นะมันเป็นสิ่ง
มันจะนำไปสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนอย่างที่พี่ขุมบอกใช่ไหม
ที่ แน่นอนครับเพราะมีแรงกระตุ้นตลอดเวลาในการที่จะ
เพราะว่าบริษัทโตขนาดจะเข้าตลาดเนี่ยเจ้าของต้องมีเงินแล้วล่ะใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่
แล้วก็บอกว่ามีเงินแล้วถึงเวลาจริงๆอ่ะรวยจะไม่รู้จะกินอะไรอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดนึกถึงการเติบโตอย่างยั่งยืนแบบก้าวกระโดดเนี่ยให้นึกถึงการเดินหน้าเข้าตลาดหลักทรัพย์
ใช่ครับ
ครับ
ชีวิตไม่ใช่เงินอย่างเดียว ใช่ไหมฮะความสำเร็จไม่ได้วัดอยู่ที่เงินอย่างเดียวมันอยู่ที่สิ่งที่กระทำสิ่งที่จะได้ทำให้มันเป็นไปถึงจุดที่เราอยากเห็นมันอยู่ตลอดไปด้วย
ครับ
ใช่
ครับ
ไม่ใช่แค่ไปถึงแล้วจบ
ใช่
ไปแล้วต้องไปต่ออย่างนั้น
ครับ
เอาละครับถ้าอย่างนั้นรบกวนพี่เล็กปิดเบรกนี้ให้เราซะหน่อยดีไหมครับ
ครับ
มีหลักเกณฑ์ยังไงในการมองในการเลือกในการที่จะสนับสนุนให้บริษัทเนี่ยเดินหน้าเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ผมเชื่อว่าคงไม่ใช่ทุกบริษัท
ครับ
ที่มาคุยกับพี่เล็กและพี่เล็กจูงมือเข้าตลาดทั้งหมดใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
ครับ
มันต้องมีหลักเกณฑ์ในการเลือกการดูใช่ไหมครับ
ครับ
ดูตรงไหนเลือกยังไงครับ
ครับ คือเราพูดถึงตลาดทุนนะครับเพราะตลาดทุนเนี่ยในการที่เราจะนำเสนอธุรกิจที่ดีให้กับนักลงทุนนะฮะอันดับแรกแน่นอนว่าผลประกอบการต้องดี
ครับ ครับ
มีแผนธุรกิจที่เหมาะสม
ครับ
นะครับแผนธุรกิจนั้นๆเนี่ยเราจะช่วยพิจารณากับเจ้าของกิจการ เจ้าของกิจการเราอยากให้เขาคิดเยอะที่สุดเพราะว่าโดยปกติ entrepreneur เนี่ยนัก นักธุรกิจเนี่ยก็จะคิดไปใหญ่
ไปไกล
เราจะเป็น
คิดใหญ่คิดใหญ่คิด
ครับ
ใช่ครับเราจะเป็นพวกที่
ใหญ่
conservative หน่อยเราจะช่วยเบรก
ครับ
ให้มันอยู่ในจุดที่เหมาะสมที่สุดอันนี้ก็แผนธุรกิจที่สำคัญ
ครับ
อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆมองข้ามไม่ได้เลย
ครับ
ก็คือ
character
character ในความหมาย
ของใคร
ของเจ้าของกิจการ
ของผู้บริหาร
ที่ ของผู้บริหารครับ
เฮ้ยตรงนี้สำคัญด้วยเหรอฮะ
มันเกี่ยวด้วยเหรอฮะ
สำคัญมากที่สุดเลยครับเพราะว่าเราจะเห็นข่าวบ่อยๆในตลาดหลักทรัพย์นะครับบริษัทที่มีปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากผู้บริหาร
ทำไมฮะ อืม
ที่ไม่ตรงไปตรงมาไม่มีจรรยาบรรณผมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม
เราเองเวลาทำไปแน่นอนในวันแรกบางทีเรายังไม่รู้จักลูกค้าเราดีพอ
ครับ
เราจัดตรง คำว่าจรรยาบรรณตรงนี้ยังไม่ได้แต่เวลาไปแล้วเราจะเจอ
อืม
บางเรื่องซึ่งเราก็จะค่อยๆ educate เขา
เพราะว่ามันมี process ตั้งแต่เดินมาหาที่ปรึกษากว่าจะเดินหน้าเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์อันนี้มีเวลาหลายเดือนที่จะทำความรู้จักกัน
ครับ เป็นเกิน10 เดือนเลยครับ
หรือเป็นปีก็ได้
เป็นปีก็ได้
ส่วนใหญ่เป็นปีนะ
ครับ
เป็นปีครับเพราะเรารู้จักว่าเราก็จะค่อยๆให้ความรู้ใหม่
นะครับ ครับ
ว่าโอเคสิ่งที่ท่านทำเนี่ย ไม่ได้ผิดหรอก
อืม
แต่ตอนนี้เรากำลังคิดถึงว่า เราไม่ได้อยู่ตัวเราคนเดียว
ครับ
เรามีคนที่ต้องดูแลเยอะแยะนักลงทุนทุกคนเป็นคนที่เราต้องดูแลหมดทุกคนมีสิทธิ์มีสิทธิ์เท่ากันซึ่งเราต้องให้สิทธิ์ตรงนั้นในการดูแลเขาไม่ได้ดูแลส่วนตัวละเพราะฉะนั้นใน
ครับ ครับเพราะต่อไปไม่ใช่แค่บริษัทครอบครัวแล้วนะจะเป็นบริษัทมหาชนแล้วนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ หมวกจะถอดทันที หมวกความเป็นเจ้าของจะออกจากนั้นไปแล้วเป็นผู้บริหารลดน้อยลงเป็นผู้
หรือลดน้อยลง
ครับ
บริหารเพราะผู้บริหารต้องมีความโปร่งใสมีจรรยาบรรณต่อธุรกิจต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อมทุกอย่างเป็นสิ่งที่จำเป็นอันนี้เราให้ความสำคัญนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าเราเข้าไปเจอแล้วเรารู้ว่าตรงไหนที่อาจจะยังไม่ค่อยดีพอ
ยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับ
เราจะขออนุญาตพูดตรงๆกับ
อาจจะต้องจัดระเบียบหน่อย ครับ
ครับ
บริษัท
ครับ
อย่างน้อย3ข้อใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
เรื่องของผลประกอบการต้องดี
ครับ
นะครับ2ก็คือเรื่องของแผนธุรกิจต้องชัดเจน
ครับ
ใช่ครับ
นะครับมีความเป็นไปได้นะครับและอีกอันหนึ่งประการสำคัญก็คือเรื่อง
ครับ
character หรือเรื่องคุณธรรมจริยธรรมของผู้บริหารด้วย
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ดูเหมือนว่าจะเน้นย้ำมากเป็นพิเศษเลย
ย้ำเลยครับ
นะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนจะพบกันในช่วงต่อไปนะครับคุณเบิร์ดของเราคุณวิการอมาตยกุลรออยู่แล้วมีเรื่องที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์อีกเยอะเลยเดี๋ยวไปพบคุณเบิร์ดนะครับแล้วกลับมาพบกับพี่ขุมนะครับพี่เล็กและผมยุทธนากันต่อใน Friday Special ในเบรกหน้าครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับคุณสุขุมคุณยุทธนา แหมอาทิตย์นี้เนี่ยผมมีความรู้สึกตื่นเต้นมากเลย ผมมายืนอยู่ระหว่าง A-Class 2 คันนะครับ รถยนต์รุ่นนี้เนี่ยถือว่าออกแบบมาเพื่อเอาใจคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็เป็นรถที่ขับสนุกมากนะครับ จุดเด่นของ A-Class A-Class เป็นรถยนต์รุ่นแรกของ Mercedes-Benz ที่ทำการขับเคลื่อนอยู่ที่ล้อหน้านะครับ รถที่ขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยจะให้ความเกาะและก็ความสนุกความเฉียบคมในการเข้าโค้งเนี่ยได้ดีกว่ารถล้อหลังนะครับ รถยนต์รุ่น A180 นะครับราคาเริ่มต้นที่ 1,990,000 นะครับ มีแรงม้าอยู่ 122 แรงม้านะครับประกอบกับเกียร์ 7 สปีดนะครับทำให้รถยนต์รุ่นนี้เนี่ยมีความคล่องตัวมีความประหยัดน้ำมันเนื่องจาก น้ำหนักของตัวถังเนี่ยเบาพอสมควรนะครับอัตราประหยัดน้ำมัน 18 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ A250 A250 ราคาอยู่ที่ 2,59,000 นะครับมีแรงม้าสูงถึง 217 แรงม้าอัตราเร่ง 0 ถึง 100 สามารถทำได้ภายใน 6.7 วินาทีความเร็วสูงสุดทำได้อยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่ Benz Star Flag เรามีรถยนต์ Test Drive ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับประจำอยู่ทุกวันท่านผู้ชมอยากที่จะเข้ามาเทสอยากเข้ามาลองสมรรถนะนะครับเชิญได้เลยนะครับ สำหรับสัปดาห์หน้าเราจะมาเจอรถยนต์รุ่นใหม่ๆอีกนะครับขอส่งกลับไปที่คุณสุขุมคุณยุทธนา สวัสดีครับ
สำหรับคำถามร่วมสนุกถามว่า บริษัทที่ปรึกษาเอเชียพลัสจำกัด เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทใด ในการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ระหว่างข้อที่ 1 ค่ะบมจอิชิตันกรุ๊ปหรือข้อ 2 บมจ AJD ค่ะ ระหว่างข้อที่ 1 ค่ะบมจอิชิตันกรุ๊ปหรือข้อที่ 2 บมจ AJD ค่ะ ทราบคำตอบและส่ง SMS มาที่ 0830819585 0830819585 ลุ้นรับเทอร์โมมาร์กจาก Star Flag ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ 2 รางวัลค่ะ และคุณผู้ชมยังสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่เว็บไซต์ www.youthcareu.com ค่ะ
มากกว่าเส้นชัย คือชนะใจตัวเอง มากกว่าเพื่อนร่วมงาน คือมิตรภาพ มากกว่าชื่อเสียง คือการค้นพบตัวตน มากกว่าอยู่ที่เราเลือก ทางเลือกที่ทำให้เรายิ้มได้กับชีวิต กสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
ไทยเรนอาคาผู้นำรถเช่าอันดับหนึ่งของคนไทยกับประสบการณ์กว่า 30 ปี ด้วยรถยนต์ให้เช่ากว่า 8,000 คัน
ปัจจุบันเราพูดได้นะครับว่าเป็นบริษัทที่บุกเบิกรถเช่าในประเทศไทยมาก่อนด้วยปริมาณรถยนต์ด้วยยอดขายด้วยเครือข่ายทำให้เราเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมรถเช่าในประเทศไทย
www.thailendacar.com เช่ารถโทรเลยนะครับ 02 737 8888
มากกว่าก้าวแรก คือก้าวที่ภูมิใจ มากกว่าการเริ่มต้น คืออนาคตข้างหน้า มากกว่าความฝัน คือการลงมือทำ มากกว่าอยู่ที่เราเลือก ทางเลือกที่ทำให้เรายิ้มได้กับชีวิต กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
กลับเข้าสู่ Friday Special ครับ คุยสบายๆ สไตล์2ลุม1นะฮะติดตามลุ้นแทนพิธีกรคู่ด้วยว่าวันนี้เราจะน่วมอีกหรือไม่นะครับ
ครับ จะได้ลุมไหม
จะได้ลุ้นไหมนะครับกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในค่ำคืนวันนี้
ครับ
พี่เล็กสิขรวิทย์ยังคงอยู่กับเรานะครับ
ครับ ครับ ครับ
พี่เล็กครับ มีเคสบริษัทไหนไหมที่ประทับใจภาคภูมิใจมากเป็นพิเศษครับ
ครับที่เราพูดถึงภาคภูมิใจเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือว่าเราเห็นความสำเร็จของเขา
ครับ
หรือว่าในแง่ของการทำงานการทำธุรกิจถูกไหมเนี่ยมันได้หลายมุม
อืม
ครับ
นี่อย่างเช่นบริษัทที่เอา อย่างเช่นเมเจอร์ซึ่งเป็นกลุ่มหนึ่งเนี่ยอย่างคุณวิชาเนี่ยเป็นมืออาชีพมากใน
ลงภาพยนตร์
ครับ
การทำงาน
กลุ่มลง
เจ้า
ใช่ครับ
ภาพยนตร์ครับ
พ่อโรงภาพยนตร์เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ประทับใจตรงไหน
วิธีการบริหารงานนะครับค่อนข้างจะเป็นมืออาชีพมากๆเลยในแง่ของคุณวิชานะครับแล้วก็ในการตัดสินใจ
ครับ
vision ที่แกมองธุรกิจนะครับพอเริ่มสมัยก่อนเริ่มลงหนังจริงๆตอนเข้าตลาดก็มีไม่กี่โรง นะฮะพอวิสัยทัศน์ที่ดีก็มีการวางแผนธุรกิจปั๊บเนี่ยพอได้เงินทุนจากตลาดก็จะขยายตัว
พอเข้าตลาดปุ๊บขยายใหญ่เลย
ใช่ครับใช่ครับนอกจากทำโรงหนังทำโบว์ลิ่ง ลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้อง
คาราโอเกะก็มี
ใช่ครับคาราโอเกะก็มีลงทุนในธุรกิจที่ทำ shopping mall อย่างเช่นใน SF อย่างนี้เป็นต้นคุณวิชานี่จริงๆเป็นคนที่ผมชื่นชมมาก
ครับ คุณวิชาภูลวรลักษณ์
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
เจ้าพ่อโรงหนัง
เจ้าพ่อโรงหนัง
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้ในแง่ของความประทับใจในเรื่องของการเติบโตอย่างต่อเนื่องหลังจาก
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เข้าตลาดมาแล้ว
ครับ
ทีนี้เอาอีกตัวอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับ
ตัวอย่าง ก็เติบโตเร็วมากแล้วก็เป็นคนที่ขยัน
ครับ
ครับ
มีความพยายาม
ครับ
นะฮะอันนี้ก็จะมาผมจะพูดถึงคุณอดิศักดิ์ของเจมา
ครับ อ๋อ
อ๋อ
นะฮะ
อดิศักดิ์สุขุมวิทยา
ใช่ครับ
ครับ
เจมาร์ทนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
เจมานี่ก็คือโทรศัพท์มือถือนะฮะ
ครับ
ครับ
ซึ่งคุณอดิศักดิ์เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน
ครับ
นะครับแล้วก็ มีความคิดในการไป area ใหม่ที่ไม่กลัว นะอย่างเช่นบริษัทลูกที่มีอยู่นี่นะครับก็เป็นบริษัทอย่างเช่นบริหารหนี้เก็บหนี้ซึ่งใครจะไปคิดถึงว่าเฮ้ยขายมือถือดีๆทำไม
ครับ
ไปตรงนั้นได้
ครับ
เพราะว่าเวลาขายมือถือนี่ฮะตอนยุคต้นเนี่ยแกจะมีการไป
อืม
มีทำไฟแนนซ์มือถือร่วมกับ
เงินผ่อน
เงินผ่อนร่วมกับ ร่วมกับไปพวกที่ทำไฟแนนซ์
สถาบันการเงินหรือไฟแนนซ์ครับ
ก็จะเริ่มมีความรู้เหล่านี้
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็มีสาขาเยอะก็สามารถเป็นเครือข่าย network ในการที่จะช่วยบริหารครับ
ครับ เอาละครับที่ประทับใจที่นำเข้าตลาดนะครับก็มีเมเจอร์นะครับ
ครับ
ครับ
มีเจมาร์ทแล้วจะ
ครับ
ครับ
ไม่พูดถึงน้องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะเข้าตลาดไปหมาดๆอย่างอิชิตันบ้างเหรอครับ
ครับ
อิจิตันคงไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเพราะว่าจริงๆ
ครับ
สำหรับผู้บริหารอย่างคุณตันเนี่ยกับทางผมเนี่ยไม่รู้เป็นลูกค้าหรือเปล่ามันเหมือนเพื่อนละเพราะเรา
อืม
ทำงานร่วมกันมาเกิน10 ปี
ครับ
นะเกิน
ตั้งแต่แบรนด์แรก
ถ้าเป็นเพื่อนก็ต้องเป็นกัปตันเล็กอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่
ว่า
เพราะมีกัปตัน คุณตันไปแล้ว
ครับ
คุณตันเป็นคนที่ทำการตลาดผมว่าในประเทศนี้หลายคนคงยอมรับและยกย่องมากว่าในเครียดในเรื่องความคิดสร้างสรรค์
ครับ อืม อืม
ในการวิธีการทำการตลาด
ความเป็น Marketing Man
ใช่ครับ
ความ Create
ใช่ครับ
ความขยัน
ใช่ครับอิจิตันไม่ใช่บริษัททำชาเขียวนะครับ
ครับ
เครื่องดื่ม
ครับ
เพราะมีมากกว่าชาเขียว
เพราะว่า ณวันนี้หรือวันข้างหน้าเนี่ยเป็นเครื่องดื่มมันเครื่องดื่มก็คือว่ามันไม่ใช่นิยามชาเขียวอะไรมากเลยใช่ครับใช่ครับ
หลากหลายเลยหลากหลายเลย ครับ
มันโตได้อีก
โตได้อีกครับที่นอกจากผู้บริหารแล้วนะครับคุณตันได้ลงทุนในโรงงานที่ผมว่าทันสมัยที่สุด
ที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถ้าผมจำไม่ผิด
นะ โรจนะ ครับ ใช่ครับถูกต้องเลยครับถ้าไปดูนะครับไอ้ระบบผลิตมันจริงๆเรามองอะไรไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะมันเป็นระบบปิดที่ค่อนข้างทันสมัยแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอนามัยสูงนะครับ
ใช่ไหมฮะ ครับ อืม
แต่เราเห็นอาจจะเห็นขวดวิ่งวิ่งมาเล็กน้อยแต่ที่น่าทึ่งที่สุดก็คือว่าระบบ warehouse
ครับ
fully automatic
เรื่องของคลังสินค้า
คลังสินค้าที่ automatic
ใช้เครื่องจักรทันสมัยมากๆแล้วใช้คนไม่เยอะหรือเปล่า
ถ้าใช้ภาษาโบราณคือเครื่องจักร สมัยใหม่เขาว่า
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
อ่า
robot
ใช่ใช่
robot
ครับ
ใช้คนน้อย
สามารถที่จะสั่งการหยิบเอาของจากที่นี่ที่นู่นไปใส่รถคันนี้คันนู้นออกได้
อืม
อันนี้ใช้คนน้อยมาก
คือทันสมัยมากๆ
มากๆครับ
สมมุตินะครับว่าพี่ขุมเนี่ยนะครับมีปัญหาอยากจะมาปรึกษาพี่เล็กในเรื่องเอ๊ะจะเดินหน้าเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ดีไหมเนี่ยนะครับ
ครับ
พี่เล็กจะถามอะไรพี่ขุมบ้าง มีอะไรให้พี่ขุม
ต้องการอะไรจากผมบ้าง
มีอะไรที่พี่เล็กอยากจะให้พี่ขุมเนี่ยได้ตรวจสอบความพร้อมของตัวเองก่อนไหม
หลักทั่วๆไปนะฮะสิ่งที่เราจะเรียนถามก็คือว่าโอเคธุรกิจทำอะไร
ครับ ครับ
มีโมเดลของธุรกิจแบบไหนตัวธุรกิจสำคัญที่สุดนะฮะ
ครับ
ครับ
ว่าอยู่ในธุรกิจประเภทไหนโมเดลแบบไหน
ครับ
ผลประกอบการที่ผ่านมาเป็นยังไงเพราะว่าอย่างน้อยก็มันก็จะ
ครับ
reflect สิ่งที่ความสามารถหรือว่าโมเดลธุรกิจนั้นว่าถูกพูฟมาในช่วงที่ผ่านมาหรือไม่นะฮะนอกจากนั้นเราก็จะนั่ง
ครับ ครับ
มองดูสิ่งที่ผมเรียนไปตอนก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
ครับ
ก็คือฝ่ายบริหารเองเจ้าของเองความคิดยังไง
ครับ ครับ
ถ้าใครนั่งคุยกับผมแล้วถามว่า เวลาเข้าตลาดแล้วผมจะได้เงินสักเท่าไหร่
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากคุยแล้ว
ครับ
เพราะมันผิดวัตถุประสงค์แน่นอนเพราะมันไม่ใช่เรื่องได้เงินเท่าไหร่
อืม
ครับ
เรื่องที่ว่าเอาเงินเท่าไหร่ไปทำอะไรต่อต่างหากนั่นเป็นสิ่ง
เอาเงินเท่าไหร่ไปทำอะไรต่อ
คือเมื่อเข้าตลาดปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ความเป็นเจ้าของมันเป็น indirect
ครับ
มันไม่ direct ละในแง่ของเราจะให้ความสำคัญตรงนี้มากเพราะ
ครับ
ครับ
บางบริษัทบางคนที่ทำธุรกิจใหญ่โต นั่งคุยกับผมเรื่องกรรมการเนี่ยนะครับอธิบายว่าอะไรคือกรรมการกับผู้บริหารเนี่ยคุยทั้งวันไม่จบครับ
ครับ
เพราะไม่เข้าใจ
อืม
เพราะเคยทำคนเดียวตลอด
เพราะว่า ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็บางทีบางท่านอาจจะดูเหมือนเรื่องง่ายๆแต่บางทีคุยกันกว่าจะเข้าใจตรงนี้ได้ก็ไม่ง่ายในการแบ่งหมวดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับ
เรื่องความชัดเจนนะครับว่าตกลงอ่ะเรามีความเข้าใจในตัวพื้นฐานของธุรกิจดีมากน้อยแค่ไหน
ครับ ธุรกิจ ครับครับ
และที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไร
ใช่ใช่ครับ
ครับ
นะครับจะเอาเงินที่ได้ไปทำอะไรบ้าง
ครับ
ใช่ครับ
รวมทั้งจริยธรรมต่างๆของผู้บริหารด้วย
สุดท้าย ใช่
ถูกต้องครับ
อันนี้ดูด้วยนะ
ถูกต้องครับ
ครับครับ
อันนี้เป็นการ checklist นะครับ
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อครับ วันนี้คุณสุขุมธรรมนีวงศ์ผมยุทธนากระบวนแสง และทีมงานของเราทั้งหมดทุกคนลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
สำหรับคำถามร่วมสนุกถามว่า บริษัทที่ปรึกษาเอเชียพลัสจำกัด เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทใด ในการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ระหว่างข้อที่ 1 ค่ะบมจอิชิตันกรุ๊ปหรือข้อ 2 บมจ AJD ค่ะ ระหว่างข้อที่ 1 ค่ะบมจอิชิตันกรุ๊ปหรือข้อที่ 2 บมจ AJD ค่ะ ทราบคำตอบและส่ง SMS มาที่ 0830819585 0830819585 ลุ้นรับเทอร์โมมาร์กจาก Star f l a g ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ 2 รางวัลค่ะ และคุณผู้ชมยังสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่เว็บไซต์ www.youthcareu.com ค่ะ
ถ้าเข้าตลาดแล้วมาแล้วไม่ดีเนี่ย
ใครรับผิดชอบ
เอเชียพลัสรับผิดชอบได้ไหมครับ
ครับ
คือต้องมองอย่างนี้ครับ
ครับ
มันมี小城故事多。
รายการ Friday Special สนับสนุนโดย บริษัทไทยเลนาคา 1978 จำกัด โทร 02 737 8888 บริษัท Star f a c จำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร 02 248 6699